หนึ่ง สอง สาม ลากขึ้นมาครับ โอ้ย อ่ะทุกคนมีปลาครับผมมีปลาครับ โยนไปตรงกลางเลยครับทุกคนรอบนี้ หนึ่ง สอง เข้าไม่เข้ารอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผูกไว้ผูกไว้ ผูกไว้ครับไอ้นี้
แบตจะหมด
อ่าครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน ก็สวัสดี อ่ากันอีกรอบนะครับรอบนี้ก็คือครั้งที่สามนะครับทุกคนที่ว่าบ่าวจักรพามาดูตะกร้าดักปลาแขยงนะครับก็เมื่อวานนะครับกุ้งกับหอยเชอรี่นะครับทุกคนเข้าไปนะครับก็เหยื่อก็คือเป็นอ่าเหยื่อหมักของลุงโอนะครับเหยื่อหมักตกปลากดของลุงโอแล้วก็เหยื่อหัวอาหารไก่นะครับทุกคนเอามาผสมเข้ากันแล้วก็ใส่ในตะกร้าดักปลาแขยงแต่ว่ารอบที่สองก็ยังไม่ได้ปลาแขยงนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นรอบนี้กันนะครับทุกคนครั้งที่สามถ้าว่าเข้าไม่เข้ายังไงก็ถ้าไม่เข้า ก็ลุ้นกันก่อน นะครับทุกคนว่าเข้าหรือเปล่าได้หรือเปล่านะครับหรือว่าได้อะไรนะครับเดี๋ยวก็เรามายกกันนะครับถ้าว่ายังไงก็ค่อยว่ากันครั้งต่อไปนะครับทุกคนเอา ลุ้นกันครับ อยู่ตรงไหนเลยครับเมื่อวาน เมื่อวานดักตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ยกเลื่อนมาเชือก อยู่ตรงไหนครับเมื่อวานมากับลูกชายนะครับตอนยกอ่ะนี่ครับทุกคนเชือก รู้สึกว่ารอยน้ำขึ้นนะครับทุกคนเป็นคราบ เชือกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะแกะเชือกก่อนนะครับทุกทุกคน เดี๋ยวก็จะดึงมาเหมือนเดิมนะครับได้อะไรก็รอลุ้นกันนะครับ อ่ะนี่ครับทุกคน ลากขึ้นมาครับ โอ้ย ทุกคน มีหรือเปล่าครับ นิ่งเลยครับ ทุกคนตะกร้าดักปลาแขยงของเรา โอ้ยทุกคนอือหือสไลด์ลื่นครับ โอ้โหทุกคน ลื่น ดีที่ว่าไม่ลงน้ำนะครับ อืม อ่ะทุกคนมีปลาครับผมมีปลาครับ ทุกคน โอ้ย ปลากุ้ง ไปเปิดกันครับ ทุกคน ไปเปิดกันครับ รู้สึกว่า มีปลา นะครับ อู้ลูกปลากระดีด ลงไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ แกะทางไหนครับทุกคน อ่ะโอ้โห ตะกร้าของเรา ตัดใครใครน้ำแดงเลยนะครับ เอาเปิดครับทุกคน อืม ดูครับกุ้ง ปลาหอย ลูกปลานะครับทุกคน ลูกปลาขาวเข้า นะครับปลาขาว แล้วก็กุ้งตัวเล็กๆเหยื่อก็โอ้เต็มเลยครับ ทุกคนกุ้ง หอย ไม่ได้ปลาแขยงเลย อืมกุ้ง คน กุ้งมี ลูกปลาตัวเล็กๆอืมเดี๋ยวก็ ล้างนะครับทุกคนปล่อย ไม่ได้ตัวครับปลาแขยง ไม่รู้ว่าดักผิดหรือเปล่านะครับทุกคน ดักผิดวิธีหรือเปล่า นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวบ่าวจักล้างก่อน อืมทุกคน อือ ปล่อยด้วยครับ ลื่นเมื่อกี้ ล้างนะครับทุกคนเหยื่อ เชือกเก็บไว้ก่อนครับเชือก โอเคนะครับ อ่าครับทุกคนก็ <laughs> สรุปนะครับ ดักตะกร้าดักปลาแขยงรอบที่สาม ก็ไม่เข้านะครับ ทุกคนปลาแขยงเข้าแต่กุ้งแล้วก็ลูกปลาขาวนะครับ ก็ไม่รู้ว่า บ่าวจักดักถูกหรือว่าดักผิดนะครับ ทุกคนถ้าว่า อ่าใคร อ่าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้าน้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่ว่าเคยดักนะครับ ก็แนะนำบ่าวจักมาได้นะครับ แต่เดี๋ยวอ่ะบ่าวจักก็จะลองดักใหม่นะครับ ทุกคนรอบที่สี่ที่ห้านะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดักใหม่ก็คือจะพาไปหมายเดิมนะครับ หมายที่ว่าดักครั้งแรก เพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วนะครับ เพราะว่าหมายนู้ก็คือปลาแขยงมี เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปคอยลุ้นกันรอบที่สี่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็จะหาเหยื่ออ่าให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเหยื่อหมักก็ปลากดน่าจะเข้านะครับ ทุกคนปลากดแล้วก็ปลาแขยง แต่นี่คือไม่เข้าเลยครับตะกร้าของเรา อ่ะก็เดี๋ยวเอากลับก่อนนะครับ ทุกคนก็หมายที่บ่าวจักพามาดัก สองครั้งนะครับ ที่ยกให้ดูก็คือไม่มีปลาแขยง ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ทุกคนปลาแขยงมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าหมายคลองแม่น้ำปัตตานีมีปลาเยอะนะครับ ปลาหลากหลายนะครับ ปลากดปลาอะไรก็เยอะนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าดักถูกที่ดักถูกจุดหรือเปล่านะครับ ก็อ่ะลากันก่อนนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็แห้วอีกแล้วครับผมปลาแขยงไม่ได้นะครับผมเอาลากันก่อนครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักพาลุยด้วย วันนี้ก็ลากันก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามแห้วนะครับ ทุกคนแห้วครับ ก็ได้กุ้งได้ลูกปลาแล้วก็เอาปล่อยนะครับ ทุกคนก็ กลับเอาเก็บกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปหาวิธีใหม่นะครับเอาโอเคครับผมทุกคน